สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอการเดินทางไปชกยังต่างประเทศของบัวขาวในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติสักเท่าไหร่สำหรับ3ประเทศแรกที่บัวขาวเดินทางออกไปชก มีประเทศญี่ปุ่น เกาหลีใต้และจีน โดยก่อนการเดินทางออกไปชกนอกบ้านครั้งแรกของบัวขาว เขามีฟอร์มการชกไม่สวยหรูสักเท่าไหร่ โดยก่อนจะเดินทางมาชกกับนักชกญี่ปุ่นเมื่อปี 2002 บัวขาวมีสถิติชก 5 ครั้งหลังสุดที่ลุมพินี แพ้รวด 4 ไฟต์และก็ชนะคะแนน 1 ไฟต์สำหรับไฟต์นี้บัวขาวเดินทางมาชกที่ญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก และก็เป็นการชกที่ต่างประเทศครั้งแรก โดยขึ้นชกกับมิกิทาดะอิการาชิในรายการ J Network J Bruce โดยก่อนหน้านั้นก็มียอดมวยไทยช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์ไปชกรายการK-1ของญี่ปุ่น และก็มีชื่อเสียงโด่งดังจนชาวญี่ปุ่นรู้จักไม่แพ้รู้จักบัวขาวในยุคปัจจุบันเลยทีเดียว การชกครั้งแรกที่ญี่ปุ่นของบัวขาวเป็นการชกแบบกติกามวยไทย และบัวขาวก็ฟันศอกนะเอาชนะแตกมิกิทาดะอิการาชิไปในยกที่3โอ้ดูสิ ดูศอกบัวขาวอ่ะโอ้โห กรรมการต้องเรียกแพทย์สนามขึ้นมา
ให้มันสัวตายมันให้นักมวยไทยดำคิมมิมอยู่แต่ไปถือกสวเขาวันนี้แหม เฮ้ยเบิ่งนี่ล่ะ ตีมาหญ้าอยู่ สันเป็นแนวนี่คุณหมอบ่อนุญาตให้ชกต่อดอกเอาจับมันแพ้ไปซะ มันขี้ไล่โพดด้วย
เอาผลปรากฏว่านะครับคุณหมอก็ไม่ให้ชกต่อนะ ซึ่งผลก็ปรากฏว่าบัวขาวปอประมุขในช่วงนั้นก็เอาชนะ TKO นักชกญี่ปุ่นด้วยศอกนะครับ เป็นการใช้แม่ไม้มวยไทย และหลังจากนั้นบัวขาวยังโชว์ศิลปะอีสานบ้านเฮาอีกต่างหากโอ้พระเจ้า ครั้งที่สองบัวขาวชกที่เกาหลีนะครับ ซึ่งจะนำเสนอเป็นคู่ต่อไปสำหรับครั้งที่สามนะครับเนี่ยชกที่ประเทศจีนนะครับ ชกกับนักชกซานต้ากังฟู คู่นี้ก็นำมาประกอบเป็นไฮไลท์นิดหน่อยนะครับนะอยากให้ท่านดูการเงิงเพ้อเวอร์ของนักชกซานต้ากังฟูนะครับ เขาผู้นี้มีนามว่าซ่านเต๋าบัวขาวชกที่ญี่ปุ่นในกติกามวยไทย ชกที่เกาหลีใต้ในกติกามวยไทยเหมือนกันนะ แต่ชกที่จีนกติกาซานต้ากังฟู มวยดมหำลากขา ดูสิครับเงิงเพ้อเวอร์โอ้พระเจ้า เอามาให้ดูอีกทีนะครับเนี่ย และบัวขาวก็น็อกนะน็อกนักชกจีนนะ ดูสิเห็นไหม ดู <laughs> ในช่วงนั้นบัวขาวมีความแข็งแกร่งมาก นักชกซานต้ากังฟูไม่สามารถปล้ำลงไปได้ แถมเขายังโดนเข่านะเข้าที่หน้าท้อง และเขาก็เกิดอาการถอดใจอย่างเห็นได้ชัด โปรดสังเกตอาการถอดใจของเขาสิครับ หลังจากที่เขาโดนเข่า จับตาดูให้ดี จับตาดูให้ดี อาการถอดใจ ดู เห็นไหม <laughs> เขาส่ายหัวมองพี่เลี้ยงทำนองเป็นสัญลักษณ์ว่า
เอาผ้าโยนขึ้นมา
และนี่ก็เป็นการชกในประเทศจีนครั้งแรกของบัวขาวนะครับมาดูนักชกจีนและท่านผู้ชมนะ ต่างก็นั่งปากโปลกปก และท้ายที่สุดนะ เขาก็เหยียดคิ่งนิ่ง พร้อมกับบอกพี่เลี้ยงว่า
เอาผ้าโยนขึ้นมา
เอาพี่เลี้ยงก็โยนผ้ายอมแพ้นะครับเนาะ เอาบัวขาวก็เลยเป็นฝ่ายชนะน็อกนักชกชาวจีนคนนี้ไปได้ เพียงแค่ยกที่สองและนี่ก็เป็นการชกในปี 2003 นะครับ ซึ่งก็ห่างจากการชกที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งแรก1 ปี โดยเป็นรายการตำรวจไทยปะทะตำรวจจีนนะครับ บัวขาวสวมวิญญาณตำรวจไทยไปชกในรายการนั้น ผลปรากฏว่าบัวขาวชนะน็อกนะครับท่าน และย้อนกลับมาดูครั้งที่สองที่ชกต่างประเทศ โดยเป็นการชกที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้สำหรับคู่ชกของบัวขาวคือติมอร์ดาวนักชกจากประเทศออสเตรเลีย ในรายการ KOMA King of Martial Arts สำหรับการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2003 หรือปีพ.ศ. 2546 ท้าวกาดำ พากย์เป็นภาษาอีสาน
เอามาเบิ่งบาดนี่พี่น้องเอ้ย สิธรรมดาติกำลังก้าวขึ้นห้านเนาะครับเนาะติมอดาว โอ้โห ยันอ่านชื่อบ่ถึกอยู่ ว่าติงภาษาอังกฤษหลายๆเด้นี่ Work to have เพิ่นว่า <laughs> เอาขึ้นมาถึงเวทีแล้วก็เป็นมวยไทยท่อนตัวสันวายจังสันไหม สำหรับติมอดาว พวนแล้วเห็นบ่บัวขาว ไว้ ย่อมผมเหลียงเออเหือนละพวนพวนเห็นบ่เป็นตาย่านให้ นักชกจากอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์บุ้ย เอาในช่วงนั้นก็ยุคค่ายปอประมุขนะครับนอกของกำนันแกอันตัวที่อำเภอบางคล้าจังหวัดสะเซิงเซา บุ้ยผู้สาวยังออกหนา
가장 인기가 많은
ยังออกหนาไอ้บัวก้อนพะนะผู้สาวว่าพวดนะเห็นบ่ นั่นนะ มันสิธรรมดาบัวขาวปอประมุขมันเถาะ เอานี่เป็นการชกที่เกาหลีใต้นะครับกรุงโซลนะเป็นการชกครั้งแรกที่เกาหลีนั่นแหละ อ๋อคนแหล่ๆเปิดไฟขึ้นมึมจังได้บุย <laughs> ปกติเห็นแต่คนขาวๆไหมอันทรงผมเหลืองๆสิผมทองนี่ไหม สันคนแหล่แล้วเป็นจังไดบุเป็นหมึกๆจังไดบุ
<laughs> เอาเว้าหลายก็สิหาว่าเหยียดสีผิวบัวขาวอีกเนาะครับเนาะ เอาเมื่อก่อนก็เคยมีอยู่ดิ ว่าไปเหยียดสีผิวบัวขาว เอากับคนแหล่เสว่าจังได๋ให้ว่าคนขาวสันติ เอาเพี้ยน่ะล่ะติหม้อพี่แล้วจังขาวเอาติหม้อดาวโอ้โห มันสิธรรมดาอีพ่ออีแม่เอ้ยนักชกจากออสเตรเลียนี่ เอาพวนเอาท่ากวางเหลียวหลังนะครับเนาะสำหรับบัวขาวเนี่ย หลังจากท่ากวางเหลียวหลังแล้วก็ต่อด้วยท่าพระรามแผลงศรนะครับเนาะ สำหรับศรพระรามมีอยู่3เล่มนะครับนะ1ศรไพรเวทนะนี่ที่บัวขาวดึงออกมานี่คือศรไพรเวทโอ้โหเป็นลูกศรที่สวยงามมาก แล้วก็เหวี่ยงไปในอากาศยิงไม่โดนนะครับเพราะศรไพรเวทนี่ยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ และดอกที่สองคือศรอัคนิวาตโอ้พระเจ้า ดูสิศรอัคนิวาตไม่โดนโอ้ฝรั่งหลบได้ หลังจากนั้นคือเล่มสุดท้ายศรพรหมาส ต้องเดินมาใกล้ๆจึงจับพรหมาสขึ้นพาดสายหมายองค์พระลักษณ์รังสรรค์ หน่วงน้าวเหนือคอเอราวัณ กุมพันก็ผาดแผลงไป บัวขาวก็ก้าวถอยหลังฝรั่งก็กลับเข้ามาใหม่ กรรมการยืนรอหำแกว่งไกว ต่อไปยกหนึ่งถึงจะมา
ตีกันแล้วเด้อสู
คณะกรรมการว่า โอ้ยท่านผู้ชมอบป้าอันแล้ว สิธรรมดาที่เช่าเกาหลีไหมเนาะ เอา ผู้ชายว่าโอป้านะไม่ยิ่งว่าจังได เอาต้องถามไอ้ ผู้ใดได้ผัวอยู่เกาหลี <laughs> เอานั่นเห็นบ่ สาวเกาหลีนั่นแหละ อาโนเนะพะนะ เอายกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นเนาะครับเนาะเอา นั่นน่ะเห็นบ่ พี่เลี้ยงกำลังจมม่นนั่นแหละ ถอดมงคลน ควรต้องกราบมุมก่อนดิ แล้วลึกถึงคุณครูบาอาจารย์นั่นตัว เอา กรรมการให้สัญญาณชก เอามานาคืออาจารย์ยศไอ้นครพนมแต่อัน อา <laughs> จารย์มงคล นักมวยเห็นกางเกงขาวฝรั่งเนาะครับเนาะ เอายกแรกเนี่ยจดจดจ้องจ้องก่อนดิดูเซิงมันสอบบัวขาวเอาเตะใส่โอ้โห โอ้ยฉันถือข้อกับข้อขาดแล้วพี่น้อง เอา บัวขาวบัญชาเมฆนะในสมัยปัจจุบันนะสมัยนั้นก็เป็นไหนบัวขาวปอประมุข เอาเนี่ยโอ้ยภาคมวยสุรินทร์ที่ได้มักหันรินจังเลยวะ เอานักชกฝรั่งนี่ก็ติมอดาว ก็ต้องขออภัยสิออกสำเนียงฝรั่งบ่ถูกต้องพูดนะเห็นว่าเตะเขาดุกสวงดังโป้งล่างไปนึง ทักทายแล้วอันนั้นนะถวย ถีบกระเด็นนั่นแหล้ว เอาคนออสเตรเลียนี่เตะหนักอะคือบ่ทันได้เห็นแข้งอยู่ล่ะ <laughs> เตะเลียขวมไหมเนาะสิธรรมดาสิเอานั่น เอา อันนี้เตะค่อยๆก่อนมันเถอะ เอาบัวขาวเตะใส่เข้าขี้ตะแล่นะโอ้ยดังเสียเลยพี่น้อง เอาแข้งหนักแล้วก็เร็วนะบัวขาวนะ เว้ย แห้งย่อมผมแดงแห้งเก่งคักเขาว่า เอานั่นเอานั่นเห็นบ่ อันแมนบ่ล่ะบ่แม่นย้อมผมแดงถือคนเกาหลีบังคับบ่ เพราะว่าตีในเงามืดเขาสิบ่เห็นนั่นไหมเอาเปรียบคู่ชกไหมต้องย้อมผมแดง
ตีโม선수도 들어오기가 어렵습니다.
บ่อะไรเขาก็สิสั่ง
다시 맞받아치는 디모.
เอายกแรกเนาะครับเนาะเอาจดจดจ้องจ้องเอาบัวขาวนวมแดงนะ ออสเตรเลียเนี่ยมุมไอ้ ยังไงนวมสีน้ำเงินนะ กางเกงสีขาว ตามกติกามวยไทยก็มีมุมแดงกับมุมน้ำเงินนะ เอานั่น เอาเตะใส่เขาหนักขาอันตัว
상당히
เอาว่ายังไงเอาหุกใส่มือกันนะครับสำหรับอันยังกอตีหม้อ บัวขาวกระเตะขัวขึ้นท่านควรมันเถอะ โอ้แต่ว่าตอนนี้รอที่บัวขาวเนี่ย น่าคืออำพลลำพูน
습니다.
เอาว่ายังไงติมอนะขยับเข้าหาเนาะ
네.
เอาจ้วงมัดขวานตัวเอาเตะขาโอ้ย เอาล่องเมืองซะแล้ว เอา
넘어진 선수는 띠모 선수였습니다.
ประสานแข่งกันกันล่มเลยเนาะเอาเตะเรียไหมเนาะแต่ว่าบัวขาวนี่เตะภูเขาหุ่นดิ ไว้ภูเขาล้มมาหลายลูกแล้วบัวขาวเตะเอาฟันศอกแล้วติมอเอาบัวขาวเตะขาเอาเตะเข้าขี้ตะแระเอามือหมัดซ้ายมา
20살이란 어린 나이가 믿기지 않는
บัวขาวเนาะครับเนาะ
침착한 모습을 보여주고 있습니다.
เอายกแรกนี่ก็ออกอาวุธกันรุนแรงเอาโดดฟันศอกหนึ่งครั้งนะครับติมอ
빈틈이 보이게 되면 몰아붙이는 뿌아까옵니다.
ติมอดาวน์
네, 한 가지 재밌는 사실은요. 아까 1경기
เอาเตะขา
선수 있지 않습니까?
บันเถาะ
펜라맥 선수에게 뿌아까오
หางคนกับว่าได้เห็นอยู่น้ำกันอยู่ยังมาบอกกันว่าเอาเตะเขาบักแอลละ
서로 얽히고 얽히는 그런
เอาข้าคนตาบอดเบิ้งกันได้ห้ากินเลย
예, 그렇습니다.
คนตาบอดเขาเบิ้งอยู่ดิส่องกาดำ <laughs> เอาเมดยกแรก เอาหลังจากเมดยกแรกแล้วก็ให้น้ำให้ท่าท่านตัว
다음 번 코마대에서는 펜라맥 선수와 자기를 붙여달라는.
บัวขาวช่วงนั้นก็ยังหนุ่มยังแน่นนะครับเนาะ พอการชกเนี่ยเกิดเอานั่นเฮ้อ อุ้ยแดนเซอร์ เอา ผู้หนึ่งสู้ไปผู้หนึ่งมาเต้นละบัดนี้ โอ้ยคุ้มค่าอยู่ดอกกูนี่ ควร
지금까지 두 경기에서는
โอ้นั่นเอานั่นเห็นบ่บัวขาวก็เต้นใส่เลยล่ะบัวขาว หวย
아주 쉬는 시간에도
ลำวงแถวบ้านแถวสำโรงทาบเนี่ย นั่งล่ำเป็นล่ม10 คนแล้วบัวขาวไปเต้นลำวง
있는 모습인데요.
โค้งไปโค้งมากก็เป็นล่มแล้ว
아주 여유 있는 모습인데요.
มักเต้นไหมเนาะบัวขาวไหม เอาในช่วงนั้นบัวขาวก็อายุ21 ปีนะครับเนาะ เพิ่งจะ21 ปีนะ สำหรับคู่ต่อสู้เนี่ย25 ปีนะ ติมอดาว
뭔가 전술의 변화를 가져오지
เอาพวนเห็นว่ายังมีอารมณ์เต้นอีกอยู่ดิพวน
링 위에서 춤을 추면서 모든 선수들이
โอ้ยแห่งใดหมอลำแห่งคักที่พี่น้องแห่งกันตรึมนี่แห่งหัว
상대가 누구든지 간에 스타일이 변하지 않는 선수가 뿌아까오 선수입니다.
เอาไหน เอามันส่งผมเฮ้ยยังละเป็นทั้งสัน
뿌아까오 선수의 가장
เฮ้ยนั่นโอ้ย
하이킥과 팔꿈치
โอ้
오늘 그 경기들이 불을 뿜을
เอาเป็นตะเบิ้งอยู่ดอก เอายกที่สองกำลังเริ่มขึ้นนั่นแหละเอากรรมการซับมือให้ทำร้ายร่างกายกันต้อนละ
티모 선수
ว่ายังไงติมอนะยกที่สองเนี่ยยกแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าจะโดน เหมือนกันนะ โดนเข้าดูกซ่วงแล้วขี้จะแร้เนี่ยแล้วก็บักแอลเนี่ย
티모 선수
ทั้งแถบเนี่ย ดูก็เริ่มจะแดงเป็นปัมๆ
뿌아까오 선수 전혀 전후 좌우
เอา จะเอาอะไรมาสู้กับบัวขาวตัว
그대로 서서 바로 맞받아치는 그런 기술도 많이 노리고 있습니다. 예, 그렇습니다.
เอาเตะขาเบาๆเอาบัวขาวว่ายังไงเอาเตะขวาพวดละเห็นว่า
그 모습이 거의
เตะสูงละเตะต่ำละเห็นว่านั่นเห็นว่าเกือบเอียแล้วเนี่ย
였습니다.
เอาเตะสูงเตะต่ำแล้วก็เตะฮอด11ไฮโลมันแล้วเห็นบ่นะเตะ11ไฮโลเตะดุกสวงเนี่ยหน้าท้องก็เอิ้นเตะ11ไฮโลเอานั่นเห็นบ่เตะต่ำ เอาว่ายังไงตีหม้อ เอาเตะต่ำแล้วเตะใส่แล้วบัดนี้เอาพวดละเห็นบ่เตะสูงกันนะว้ย อยากยักมาลงต่ำได้วะเพราะว่าฝรั่งขาพลอยไหมเนาะ ฝรั่งนี่ขาพลอยสู้มวยไทยไม่ได้นะ สู้คนไทยไม่ได้นะเอาพ่วนฟันศอกเห็นไหมเอาเตะเขาบักแอว เอาลองมึงเอาพ่วนเตะเขากลางหลังดังบึ้มเลยพี่น้อง เสียงสะเทือนเลี่ยนลั่นไปแล้ว เอาลองเบิ่งตี เอาหน่อยเอาหน่อยเอาโผล่เขามากับเจอศอกดักนั่นแหละ อุ้ยนายเป็นตะยันแต่ อุ้ยนายเป็นตะขาคนไงเอาพ่วนนะโอ้ยเตะดักโอ้โห เห็นไหมเกือบก้านคอนั่นตัวดีตัวกลมลบท่าน สุยปิดนั่นแหละเอาตีเข้าหน้าท้องหนึ่งครั้งเตะขาล่ะ เอาว่าจังไหนฝรั่งคือส่งยันแต่เอาถึกตีหน้าท้องอีกแล้วฝรั่งเอานั่นเฮ้อเอาแลกเขากับบัวขาวเอา บัวขาวก็เป็นขุนเขาคนหนึ่งดิ เอานั่นตีเข้าหน้าท้องอีกแล้วดังโป้งล่างมาหนึ่งเอาล็อกมาเอาฟันศอกโอ้โหเก็บมันหัวหลุดพี่น้องเฮ้อ โอ้สันพี่มาดมาพากไงครับ
โอ้โหเกือบคอหัก
คนละพี่มาด เอาเห็นไหม โดดฟันศอกคือกันแล้ววะ บัวขาวก็ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับเนาะ ดูท่าทางของติมอในอ่อนอ้วยช่วยยังไงไม่รู้อ้อนั่นเห็นไหมเกือบเอแล้วแน่เอานั่น เอาละปิดมุมแล้ว เฮ้
몰리고 있는 디모
ว่าจังไดกรรมการบ่ท่านแยกจักเทื่อโอ้ยบ่มีบทบาทโอ้นั่นเห็นไหมเปียบตกหัน
ขึ้นมาทำไม
พนักกรรมการว่า <laughs> เอาดึงขึ้นมาบ่อยากขึ้นแล้วดิ เอาขึ้นมาถึกบัวขาวตีไหมเนาะก็บ่อยากขึ้นแล้ว เอาเบิ้งนี่แหละตาตูบตาโปมาแล้วถึงมัดบัวขาว เอากรรมการแยกบ่ <laughs> กรรมการ เอากรรมการก็รอนะครับรอล่ำนะ เอาแลกเข้ากันยอกแยกยอกแยก
แยกทำแม่
พนักกรรมการว่า
태국 선수들 중에서 유일하게 맞잡은 상태에서의 무릎 공격을 상당히 싫어하는 것으로 알려져 있습니다.
เอา พวนนะเห็นว่าพลังเหลือเฟือเอาอายุ21ปีไหมเนาะ จับย้อนแล้วเอามัดยกที่สองเลยติ
펼쳐지고 있습니다.
เอาเริ่มหูดังปึ้งแล้วฝรั่ง
ว้ายกูสิสู้ได้บ่น้อนี่
พนักฝรั่งว่านั่นเห็นว่า
그냥 가만히
ถือถีบกับแอร์แน่เลยไหมเนาะ
팔꿈치만 접어도
เอาออสเตรเลีย
옆구리까지
มาจากไหนออสเตรเลียพวกน่ะพวกไหนมันว่าเตะขาบัวเขาเอาเนี่ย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 โอ้โห เอาเกือบโดนง่อนตอนแล้วสันบ่ลบเอาเนี่ยลูกเนี่ย เนี่ยโอ้
지금
เตะเขาขมับมาแล้วโอ้ยดังเสียเอานั่นนั่นเห็นไหมบัวขาวนั่นเห็นบ่
보이고 있는
เฮ็ดหน้าคือคนค่อยเขี้ยวพวกเอาเว้ย
예, 그렇습니다.
<laughs> เอาผู้สาวแดนเซอร์นะครับเนาะขึ้นมาแดนแล้วระวังผักยก
스타 기술이 아주 장난 아닐 것 같아 보입니다.
เอา
화려한
เสียงลมพัดบ่เห็นฝนสิตกดิ
ยกที่สาม
พนักกรรมการว่าเอาให้สัญญาณชกต่อนะครับเนาะ
예, 선수로서의 프라이드가 상당히
เอาว่ายังไงยกที่สามมาดูต่อ หลังจากที่สองยกมาเนี่ยบัวขาวเนี่ยได้ชัดเจนจะแจ้ง
그렇죠. 펀치에
แล้วก็รุนแรงกว่า
선수이기 때문에 펀치로 나와야 됩니다.
เอาเนี่ย เอาว่ายังไงตัว นั่นหัวก็เป็นเดินๆหน่อยๆอันนักชกฝรั่งเอาถูกเตะขาหนึ่งครั้งเอาโดนถีบล้มลงไป เอานั่นเอาผวนโอ้โหเอาเข้าแต่หูนะดังเสียเลยเมื่อกี้เนี่ยเอา ลองวงอันเนี้ยเข้าดูกช่วงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เอา เตะทั้งสูงทั้งต่ำทั้ง11เฮโร่ละบัวขาว เอาลากมาเอละแน่เอละแน่โอ้โห เขาต่ำเขานะเอิกอีกหนึ่งครั้ง
점수를 잃었다는 생각에 급하게 들어가서
เอาเบาๆนะครับเนาะเอาเตะขานะเอาเตะขานะเฮ้อ
로우킥
เอาถอดใจแล้วเอาตีมอเนี่ยถอดใจแล้ว อันนั้นเห็นว่าแท่งเขาเฮ้อ
ว้าวคือตีคอยคักแท้
พนักตีมอว่า
빠져나와야 될 것 같은데요.
ค่าตัวก็ได้ซ้ำกัน
เพิ่นว่า เอานั่นหักมาตัว
날라서
โอ้ยงอ
라고 합니다. 날아서
นี่แหละเขาเอิ้นว่าคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเนี่ยเอาแท่งเขาแหละเอาลากข้อมาฟันศอกโอ้โห แอละแน่นะครับ
정신을 잃었습니다.
นี่แหละเขาเรียกว่าไงเจียบเบิบ เอากรรมการ
예, 지금
อันบ่ให้ตีต้นดอกเล็บตนสัตว์
พนักกรรมการว่า เอาบัวขาวก็เป็นฝ่ายชนะน็อกนะครับเนาะในกลางยกที่สามส่วนตัว
지금 환호하고 있습니다.
พวนนะเห็นไหม ยืนทั้งมุมมันแหละเกาหลีก็กรีดกราดกรีดกราดนั่นแหละ เอาก็เป็นการชกกันระหว่างมวยไทยกับมวยไทยนะครับนะมวยไทยชาวไทยแล้วก็มวยไทยออสเตรเลียพวนนะเห็นไหมบัวขาว
아쉽네요.
เอาเบื้องจากหนึ่งกันนะคือบักจูลูกนั่งยักษ์บ้านตะเกีย
가지고 노력을 했는데.
<laughs> เอา
ต้องสู้ไม่สู้ก็หมดสิวะ เกิดเป็นคนต้องทนเหมือนดังเผาทรายเปรียบมวยไทยทองใบเจริญเมืองพุทธภาคน้อยหรือพุทธลอเหล็ก มาเฟืองวีรพล ค่ายพยัคฆ์อรุณค่ายสิทธิรัน แสนเมืองน้อยคนดังสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์สั่งลักหินต่อยเข้าไป ตีศอกตีเข่าเข้าตาหน้าแตกกันตาสินแจกเข็มละครึ่งพัน30 เข็ม 15,000 น่าจะแหกช่างมันเฮ้ยต้องสู้ไม่สู้ก็หมดสิวะ วังจันน้อยค่ายสอพลังชัย ค่ายเกียรติเกรียงไกรวิชาน้อยพรทวี ชาติชายน้อยฮิปปี้โรเบิร์ตราวีเดชาชัยค่ายพันยุทธภูมิสอสุภาวัน แสงเทียนน้อยเมธีอดุลสิทธิศรีโสธรปราสาทหินยักษ์สุขพิมายตีศอกตีเข่าเข้าตาหน้าแตกแอนตาซินแจกเข็มละครึ่งพัน30 เข็ม 15,000 ต่อ10 1มา9,000เฮ้ยต้องสู้ไม่สู้ก็หมดสิวะ เจริญทรัพย์ค่ายเกียรติบ้านช่องเจริญทองโอเล่ก้องธรณี ดีเซนน้อยเดชฤทธิ์เรืองศักดิ์เป๊ปซี่ปิยพันธ์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองหรือสิทธิยอดธง โหนกิ่งเพชรเมืองชัยพิชิตสิทธิ์บางพระจันทร์ชามัวเพชรห้าพลัง ตีศอกตีเข่าเข้าตาหน้าแตกกันตาสินแจกเข็มละครึ่งพัน30 เข็ม 15,000 ค่าให้อีก 5,000 เฮ้ยต้องสู้ไม่สู้ก็หมดสิวะ ถ้าไม่สู้ไม่สู้สู้หมดแล้วนะ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ